นี่ครับทางเข้านะครับ หลังจากถอดรองเท้าแล้วนะครับ เราก็เดินเข้ามาตรงนี้ เดินตามไปเลย
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมฮะ ตรงบริเวณแถบนี้เนี่ยท่านจะสังเกตว่าบริเวณทางเดินตรงจุดนี้เนี่ยจะมีความต่างจากจุดอื่นทั้งหมดสะพานที่สร้างขึ้นมานะครับ จะมีรอยเชื่อมต่อตรงเนี้ย รอยเชื่อมต่อตรงนี้เนี่ย โดยหลักการแล้วเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นจุด เชื่อมต่อระหว่างโลกบาดาลกับโลกมนุษย์ นะครับโลกบาดาลกับโลกมนุษย์เราพยายามจะทำทุกวิถีทางที่จะให้ กำแพงเนี่ย ประชิดกัน แนบสนิทกันและเป็นอันเดียวกันแต่เมื่อไหร่ที่ทำเสร็จก็จะเกิดการแตกร้าวอยู่เสมอการแตกร้าวแตกร่อนออกไปจน จนเป็นความเชื่อกันว่าระหว่างโลกมนุษย์กับโลกของพญานาคราชเนี่ย วังบาดาลเนี่ยไม่สามารถที่จะเชื่อมเป็นอันเดียวกันอันหนึ่งอันเดียวกันได้นะครับ ตรงนี้เขาก็เลยต้องทำแยกกั้นเอาไว้ นะฮะ เพื่อให้แยกระหว่างวังบาดาลกับโลกมนุษย์ แต่ในหลักของวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยทางหลักวิทยาศาสตร์เราเชื่อว่าบริเวณด้านนี้ที่เราเห็นด้านหลังของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เป็น พื้นที่แข็งนะครับส่วนในวังในคำชะโนดเนี่ยในเกาะคำชะโนดเนี่ยคำว่าเกาะคือมันสามารถที่จะลอยขึ้นมาได้เนื่องจากเกิดจากการทับถมของใบไม้เศษไม้เศษดินตะกอนต่างๆรวมกันมาเป็นล้านล้านปีเนี่ยทำให้ถ้าท่านลองเข้าไปเหยียบ ในดินบริเวณด้านในเนี่ยนะฮะ ท่านจะสังเกตว่าดินมันจะนุ่มนุ่มอย่างกับแป้งเลยเหมือนเวลาเรานวดแป้งเสร็จแล้วไปเหยียบมันมันจะนุ่มนะครับนุ่มเนี่ยเกิดจากการทับถมของตะกอนต่างๆนะฮะแล้วเมื่อไหร่ที่มันเกิดการทับถมแสดงว่าด้านล่างเป็นน้ำ พอเป็นน้ำเกิดน้ำขึ้นน้ำลงเราสร้างสะพานเชื่อมอย่างนี้เกาะน้ำขึ้นเกาะลอยขึ้น น้ำลงเกาะยุบลงเพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้ที่ ตรงนี้จะแตกตลอดเวลานะอันนี้วัดตามหลักของวิทยาศาสตร์ก็แล้วแต่ความเชื่อของทุกท่านนะฮะแต่ด้วยความศรัทธาของคนที่นี่เขาเชื่อว่าตั้งแต่ตรงจุดนี้ขึ้นไปเมื่อไหร่ที่ฟ้ามืด เราอย่าเข้าไปด้านในเพราะมันไม่ใช่ที่ของเรา
แข่งคองแข่งคองแข่ง ถ่ายเนี่ยมันคือรูปดังอยู่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ได้ไหม นี่ไงดังอยู่ ดังของเพิ่นมันเป็นของเจ้า หนามาดู ของเราเนี่ย
เกาะ ลอยน้ำมันเป็นเกาะลอยน้ำ
นี่ครับเรา ตอนนี้เราเข้ามาด้านในแล้วนะครับโอ้โหคนเยอะมาก นี่ครับมีพิธีกรรมพิธีการต่างๆมากมาย เป็นความศรัทธาความเชื่อของ พอ เข้ามาแล้วนะครับด้านซ้ายมือเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เราก็ไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับผม
แบบนี้
ธิบดี นาคาธิบดี ศรีสุโธ ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ ปูเชมิ อายังมหานา มหานาคัง ปูเชมิ ปูเชมิ
ตั้งจิตฐานนะว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุลเดินทางมาจากบ้านเลขที่ตำบลจังหวัด เพื่อมาขอพึ่งบารมีปู่ยายมันช่วยเหลือเรื่องในเรื่อง จากนั้นเราจะน้อมถวายเครื่องสักการะนะว่า
ทางทิศตะวันตกบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ทางทิศตะวันตกบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ชมแล้วก็มาทางทิศตะวันออกเลยครับ
ไหนพี่นี่ไปไหน